เฮ้ยลูฟี่ฉันมีอะไรอยากจะถามนายหน่อยในฐานะที่ฉันเป็นพ่อของนายนะ มีอะไรล่ะพ่อ คือฉันอยากจะถามว่านายชื่ออะไรอ่ะ หืมถามหน่อย คือมึงเป็นคนกำเนิดกูมามึงไม่รู้ใช่ไหมไปไกลๆไป เฮ้ยฉันเป็นผีนะ คือฉันอยากจะแต่มีอะไรมาหลอกอ่ะ ฉันจะมาหลอกนายนะ เฮ้ย ฉันก็มีอะไรให้คุณเหมือนกัน อะไรเหรอ นิวเคลียร์ไง ไประเบิดสำหรับทุกคน แตงโมฉันอยากจะถามอะไรนายหน่อย ทำไมวะ ใครพูดว่าทำไม แล้วทำไมล่ะ ควายไง มึงหลอกด่ากูใช่ไหมไปไกลไป เฮ้ย เอ้ย ทำไมนายถึงตัวโตกว่าฉันแล้วเนี่ยตอนนี้ ทำไมล่ะ ยังไม่เรื่องก็ อ้าว ก็สวยดิครับ เปิดไปเลยดิ เฮ้ย อาคาอินุ ตอนนั้นนายฆ่าฉันด้วยลาวานี่ แต่นายฉันอยากจะทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ฉันฆ่านายทำไมล่ะ คือฉันอยากจะบอกว่านายลอง skill ใหม่ฉันหน่อยไหม นี่ไง เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะ ไป ช่วยด้วย ไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิต ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ไปแล้วนะ บาย